เฟิร์นมาเป็นน้องตาลนะครับ ก็สอนต่อกันนะครับ วันนี้ยังไม่ได้พักเลยนะครับเดี๋ยวมาติดตามน้องตาลกันต่อไปนะครับ เรื่องของการความเข้าใจเบื้องต้นกับการขับรถตั้งแต่ก่อนที่มานั่งขับรถนะครับ ตอนที่รถติดแล้ว ตอนที่รถยังไม่ติดยังไม่สตาร์ทยังไม่อะไรอย่างเงี้ยความรู้เบื้องต้นน้องมีอะไรบ้าง ตามความรู้สึกนะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ดูฝั่งโน้นนะครับ อ่านะครับ มาถึงฝั่งนี้ รถมันสตาร์ทไว้อยู่แล้ว อุปกรณ์ต่างๆ ตอนนี้เราจะถามกันแบบสดๆนะครับ ว่าน้องตาลรู้อะไรกับรถบ้าง ก่อนที่จะมาขับเนี่ยนะตาล ข้างล่างมีอะไรบ้าง
ไม่รู้ค่ะ
อ่าไม่เป็นไร เออ ดีแล้ว <laughs> ข้างล่างจะมีสองอย่างนะครับ ก็คือบรรยายสดๆให้ฟังสดๆเลยนะครับ ข้างล่างมีฝั่งนี้คันเร่ง ฝั่งนี้เบรก ใช้กี่เท้า
สอง
ใช้สองเท้าทำไมถึงคิดว่าต้องใช้สองเท้า อันนี้สำคัญนะคำถามนี้เพราะว่าคนส่วนมากจะจะเรียนเองมั่วกันเอง เสร็จแล้วพอขับได้ก็ก็ตามนั้นก็มั่วอยู่อย่างนั้น ถามว่าขับได้ไหมขับได้ อาจจะขับได้ แต่มันไม่ใช่ แต่ตอนนี้เราจะให้มันใช่ สองเท้าตามความรู้สึกของตัวเองใช่ไหม รถคันนี้เป็นเกียร์อะไร
ออโต้
อ่า เกียร์ออโต้นะครับ ระบบเกียร์อยู่ตรงนู้นนะครับ
ค่ะ
อ่า ระบบควบคุมอยู่ตรงนี้ แล้วพวงมาลัยนะครับตาล ไม่ต้องเก่งนะทำตัวปกติเลย อ่าดู
เก่งแล้วพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ธรรมดา มันเป็นการพบกันครั้งแรก มันก็จะ <laughs> มันก็อย่างนี้แหละ ใช้เท้าเดียวนะตาล เปลี่ยนความคิดนะ ถ้าเป็นเกียร์กระปุกต้องใช้สอง สองเท้า แต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ต้องเท้าเดียว เท้าไหน
เท้าขวา
โอเค ดีมาก ลองเหยียบดูที่เบรกก่อน รู้สึกว่ารองเท้านะครับ นี่ส่วนสำคัญนะครับ รองเท้าตัวนี้มันจะสูงเกินไป เพราะนั้นเดี๋ยวจะให้เปลี่ยนรองเท้านะครับ
ถอดใช่ไหม
เอาเปลี่ยนรองเท้าอันนี้ไป
เอารองเท้าพี่
อ่ารองเท้านี่ไปให้ยืมก่อน
พี่ใส่รองเท้าหนูไหม
เท้าก่อนเพราะว่าใส่ส้นสูง
พี่ไม่ให้หนูยืมอีกข้างหนึ่งเหรอ
<laughs> ให้ให้เอาเหยียบเองนะ โอเค นี่ลงทุนกันไปเลยทีเดียวนะครับ ก็เพื่อจะให้น้องได้รู้ตั้งแต่ตอนนี้ เพราะว่า ถ่ายไว้แล้วก็จะได้รู้ว่า พอลืมเราสามารถเอาวิดีโอหรือไปตามเช็คได้ว่า เออ พี่เขาสอนอะไรไปบ้างนะครับ มันสำคัญนะ มันไม่ใช่ไม่สำคัญ เริ่มต้นนี่แหละสำคัญที่สุดแล้ว พวงมาลัยมันจะหมุนได้ประมาณหนึ่งรอบครึ่ง นะครับ ถ้าหมุนซ้ายคือซ้ายมือตัวเอง หมุนขวาคือขวามือตัวเอง ทดสอบหมุนพวงมาลัยเล่นๆดูสิ อันนี้มันคือหมุนซ้ายหรือหมุนขวา
ขวา
โอเค เราหมุนเราหมุนได้กี่รอบแล้วเมื่อกี้ ไม่ได้คิด <laughs> ใช่ไหมไม่ได้คิด เออก็นี่แหละประเด็นของเราคือไม่ได้คิดแต่ทำไปก่อน เรารู้ไหมว่ารถมันตรงหรือยังล้อ <laughs> ตรงหรือยัง
รู้
<laughs> ตรงยัง อ๋ออ่าโอเคถามเฉยๆก่อนนะ
ไม่ยังไม่ตรง
ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าเรายังไม่เข้าสู่ระบบของการสอน เอาแบบผ่อนคลายก่อน รีแลกซ์ก่อน เอาตามความรู้สึกถามก่อนว่า ตอนนี้พวงมาลัยหรือว่ารถเนี่ยล้อมันเก็บเข้าในช่วงของตัวรถหรือยัง ถามตามเฉยๆจากความรู้สึกของตัวเองที่ไปหมุนพวงมาลัยเมื่อกี้แล้ว
ไม่
เราหมุนกลับมาแล้วพวงมาลัยมันตรงไหม
ไม่ตรง
มันไม่ตรงแล้วทำยังไงจะให้มันตรงล่ะ ไม่รู้ อ่า ลองลองหมุนให้มันตรงดูซิตาล เอาที่คิดว่าใช่แล้วตาลก็พอไว้แค่นั้น ถ้าคิดว่าใช่ก็ปล่อยไว้นะ ใช่ไหม
โอเคโอเค
ใช่ไหม
มันใช่หรือเปล่า
มันตรงไหม
น่าจะใช่
อ่าน่าจะใช่ก็คือผ่านนะครับอันนี้น่าจะใช่นะแต่ถ้าให้หมุนพวงมาลัยไปแล้วเดี๋ยวจะกลับมาถามอีกรอบนึงอ่าหมุนพวงมาลัยฝั่งไหนก็ได้แล้วแต่ทานอ่าแล้วแต่ทานเออ อ่าโอเคเสร็จแล้วเราจะมาถามอีกทีหนึ่งตอนนี้ตาลได้หมุนพวงมาลัยไปแล้วรถก็เบี้ยวไปแล้วด้วย
ค่ะ
ทีนี้ทำยังไงให้รถมันกลับมาเป็นรถเก็บเอ่อล้อให้ตรงในรถของในส่วนรถของรถของเราเอง ทำยังไงให้มันตรง ถ้าถ้าตาลพอใจแล้วให้ตาลถ้าตาลพอใจแล้วให้ตาลหยุดพวงมาลัยไว้เท่าที่เราพอใจนะ
หมุนกลับหรือเปล่าคะ หยุดแล้วค่ะ
อ่าหยุดแล้วนะครับมั่นใจไหมว่ามันเป็นพวงมาลัยตรง <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้มันก็อยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ไม่มั่นใจเท่าไหร่ ใช่ค่ะ
แต่มันใช่ไหมล่ะคิดว่า ใช่ไหม ถ้าไม่ใช่หมุนต่อได้นะแล้วแต่ตาลนะ
น่าจะค่ะ น่าจะใช่อยู่
<laughs> โอเคดีครับดีโอเคมีความคิดเป็นของตัวเองเยี่ยมมากอันนี้ก็คือถูกต้องอีกแล้วรอบที่สองนะครับใช้ได้ไม่เป็นไรโอเคแค่พื้นฐานก่อนทีนี้มาดูเรื่องของระบบไฟเลี้ยวอยู่ตรงไหนตาล
ไฟเลี้ยวตรงนี้
ใช้ด้วยครับสงสัยแล้วใช้งาน อย่างน้อยสองนิ้วนะครับจะได้นั่นเออ
สองนิ้วยังไงคะแตะไปตรงนี้
ใช่อ่านั่นแหละ สองหรือสามก็ได้แล้วแต่เราถนัดอ่าโอเคตอนนี้ไฟเลี้ยวอะไรขึ้นข้อลง
เคาะลง
ไฟอะไรขึ้น
ไฟเลี้ยวขวาหรือเปล่าคะ
อ่ามันจะเห็นเห็นไหมนะโอเคครับ
ค่ะ
ทีนี้ปิดไฟครับ เลี้ยวขวาแล้วนะอ่าเลี้ยวซ้าย
ค่ะ แล้วเราตกลง
ตบลงใหม่ เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายยัง
อ่าถูกต้องไหม โอเคไหมเออมันจะบอกนะโอเคค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ถูก หนูมั่วพี่
เอาปิดไฟ
หนูไม่เคยทำ
ไม่เป็นไรจะได้รู้ตั้งแต่ตอนนี้เลย ทีนี้ได้สองอันแล้วเปิดไฟยังไงค่ำมืดมาทำยังไง
อันนี้ใช่ไหมคะ
เมื่อกี้หมุนไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ
หมุนกี่ครั้งละ
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวเป็นไฟอะไร
ไปไปสูงหรือเปล่าหรือว่าไปต่ำ
ครั้งเดียวเป็นไฟหลี
ไปดี
เออไฟหลีไฟหลีคือไฟแสดงสถานะเฉยๆนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้ถ้าเปิดไฟต้องหมุนไปข้างหน้าอีกหนึ่งครั้ง
หมุนไปข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ข้างหน้าสิอันนั้นหมุนกลับเออมันรวมเป็นกี่ครั้ง
สองครั้ง
โอเคดีมากเยี่ยมมากเอากลับคืนมาครับเดี๋ยวพี่จะถามอยู่เรื่อยๆนะอันนี้ไม่ใช่แค่ผ่านเลยนะเดี๋ยวก็มีจะมีถามอีกแต่ไม่อัดวิดีโอแล้วนะครับที่อัดตอนนี้คืออยากให้รู้ว่าเคสใหม่แต่ละคนไม่เหมือนกันกว่าจะมาขับเป็นได้ผมจะรับ เอ่อสอนจนกว่าจะเป็นนะครับอ่ะ ข้างล่างไหนลองเหยียบคันเร่งดูซิเท้าขวาเท้าเดียวนะ เบาๆนะ พอโอเค
เบาไหมพี่เบาเลย
โอเคใช้ได้แต่ดูหน้าพะวงนะอ่ะเหยียบเหยียบเหยียบคันเร่งใหม่ตาล โอเคหน้าพะวงมาก
พอวงว่า
อ่า
ก็พี่บอกให้หนูเบาๆหนูเท้าหนัก
อ่าโอเคดีถูกต้องเอาเอาใหม่ อันนี้เหยียบอะไรอยู่
คันเร่งค่ะ
โอเคเหยียบ อ๋อ อันนี้แรงไหม
แรง
เออโอเคไม่เป็นไรนะครับรถมันยัง
มันจะไม่พุ่งไปนู่นเหรอ
รถมันยัง อ่าไม่เป็นไรรถมันยังอยู่ที่ตัว P ใช่ไหม
ค่ะ
P จอดฟังนะจำให้ดีด้วย P จอด R ถอย
ค่ะ
ดูตาม D เดินหน้า
ค่ะ
D จะข้าม N มาใช่ไหม
ค่ะ
อ่าอันนี้คนเรียนจะรู้นะครับใครที่ยังไม่เรียนก็ <laughs> มาเรียนนะครับถ้ายังขับไม่เป็นไม่ต้องคิดมากมันจะบอกที่ตรงนี้นะครับอะไรที่ผิดปกตินะตาดูนะ จะมีสีแดงสีส้มขึ้นนะครับตอนนี้น้ำมันเกลี้ยงแล้วนะครับวันนี้ถ้าไม่ได้เข็นก็เดี๋ยวก็ฟุกนะครับ ต้องรีบไปเติมแล้วแต่ว่าตอนนี้ยังสอนได้อยู่ประมาณไม่เกินสิบนาทียี่สิบนาทีก็ว่ากันไปเดี๋ยวเราไปหาปั๊มนะครับตอนนี้มีสีแดงขึ้นประตูปิดไม่สนิท P จอดถูกไหม แล้วก็ไม่ได้คาดเข็มขัดเอาเข็มขัดมาคาดครับ
ค่ะ
เดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยนะครับอย่าลืมกด subscribe โลโก้สีแดงให้ครูต้าด้วยนะครับชอบการสอนสไตล์ครูต้าติดต่อมาได้นะครับศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สองนะครับเจ้าเดียวในประเทศไทย นะครับรับสอนถึงประตูหน้าบ้านประตูหอนะครับโอเคตาล สวัสดีครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมคลิปของครูต้านะครับ ถ้ายังไงชอบการสอนสไตล์ครูต้าก็ติดต่อมาได้ที่ศูนย์ แปด แปดนะครับ สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สองนะครับเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับที่รับสอนถึงประตูหน้าบ้านนะครับผม และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามคลิปถัดๆไปจากครูต้าได้เลยนะครับมีหลายคลิปมากนะครับถ้ายังไงก็ขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย